สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaleJo Channel อีกครั้งนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมรีโว่ที่ วันนี้แต่งสุดมากๆอีกหนึ่งคันนะครับ เรียกว่าจัดเต็มทั้งภายนอกภายในรอบคันนะครับ อันนี้ไม่รู้จะแต่งตรงไหนต่อแล้วนะครับ ก็เราแต่งสุดๆณตอนนี้ได้ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูกันครับคันนี้เป็นรีโว่รุ่นเริ่มต้นนะครับที่เรามาจัดแต่งนะครับ ก็เป็นเกรด 2.4 ENTRY นะครับผมคันนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็สไตล์การแต่งเขาจะเป็นโทนดำทั้งหมดเลยเพื่อให้คุมโทนหล่อๆแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ มาดูกันว่าการตกแต่งของคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง แล้วก็จะสุดขนาดไหนนะครับ เริ่มจากที่ด้านหน้าก่อน อันนี้ basic มาตรฐานที่ ผมทำอยู่นะตอนนี้เนาะช่องเซลโจตอนนี้รีโวออกทุกคันเนี่ยแต่งแบบนี้กับทุกคันก็คือการแปลงหน้าเป็นตัวรุ่น GR Sport นะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นงานชุดแท้นะครับกระจังหน้าแท้เนาะตัวชิ้นงานเขาจะมีความเป็นดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวอักษรที่เป็นสีบรอนซ์สีเทาแบบนี้นะครับนี่เสริมเข้าไปแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็ได้มีการทำสีเพิ่มเติมนะครับ ก็คือคิ้วด้านบนเนี่ยขอบทั้งหมดนะครับ รวมถึงชายด้านล่างพวกนี้ทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเพื่อให้เป็นคุมโทนกับตัวรถนะครับ ซึ่งเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับ แล้วก็เราเสริมแผ่นกันกระแทกด้านล่างที่เป็นลาย GR Sport สีแดงแผ่นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เสริมความหล่อเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย แล้วก็เสริมตัวนี้เข้าไปครับ ตัวลากจูงนะครับ สองห่วงสองด้านแบบนี้ครับอันนี้ก็จะติดเสริมเพิ่มเติมเข้าไปจัดเต็มอีกหนึ่งขั้นนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เพจสัญลักษณ์ GR ก็ติดเสริมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สังเกตดูครับ ด้านหน้ากระจกตัวรถนะครับตัวนี้ของเล่นใหม่ที่เราติดเข้าไปนะครับ ก็คือเป็นไฟส่องด้านหน้าครับไฟส่องกบนะครับผมขอเรียกงี้แล้วกัน เป็น LED นะครับ4ดวง4หลอดแบบนี้นะครับ ที่ติดเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ รับรองว่ากลางคืนเนี่ยสว่างกันตาแตกแน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้ติดเสริมเพิ่มเติมหล่อให้ได้แล้วนะครับอ่ะทีนี้มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ดูด้านหน้าไปแล้วเนาะตัวนี้ก็ เสริมเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับ ของตัวรุ่น GR Sport พร้อมกับทำสีเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ เพื่อให้เป็นดำเงาคุมโทนกับตัวรถทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะคุมโทนทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ ที่เสริมเพิ่มเติมมานะตอนนี้นะครับ นี่ตัวนี้ครับ snorkel ของตัวรุ่น Safari นะครับ ติดเสริมเพิ่มเติมมาแล้ว ใครสายออฟโรดสายลุยนะครับ น่าจะถูกใจทรงนี้กันอยู่นะครับ ตอนนี้ที่ศูนย์ผมสามารถติด ออกแบบนี้ออกจากศูนย์ให้ได้แล้วนะครับผมพร้อมติดตั้งให้เลย ดูโฉมข้างหน้าดูโฉมข้างแล้วเนาะเดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างมาก ตัวนี้ล้อแม็กนะครับ เริ่มจากที่ตัวล้อแม็กก่อน เปลี่ยนจากรุ่นของเดิมนะครับ ของตัวรุ่น Entry นะครับ ตัวนี้ยกออกแล้วเราก็เปลี่ยนเลยนะครับ เป็นขอบ 20 นะครับ ตัวนี้ไซส์ล้อแม็กเนี่ยออฟเซ็ตลบ44นะครับ หรือว่าตัว ET เนี่ยเป็นลบ44นะครับ ตัวล้อกับซุ้มล้อเขาจะเสมอพอดีกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสริมความหล่อเข้าไปนะครับ รัดด้วยยาง 33คูณ 12.5 นะครับ หน้ากว้างสุดเลย ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วหล่อเสริมกันมากๆนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับที่เซ็ตเสริมเข้าไปนะครับ ตัวนี้อย่างแรกเลยคือเรายกสูงขึ้นนะครับ ด้วย ชุดยกแล้วก็เสริมปีกนกเข้าไปนะครับด้านหน้าเนี่ยปรับยกขึ้นประมาณ3นิ้วนะครับเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเพิ่มความมั่นใจเข้าไปอีกนะครับก็ในส่วนของตัวโช้คนะครับชุดโช้คตัวนี้ของ Profender นะครับด้านหน้าติดตั้งมาเป็น monotube นะครับแบบมี sub tank แยกพร้อมปรับระดับได้8ระดับนะครับสามารถปรับได้เองเลยหล่อๆแบบนี้เลยครับดูมุมไกลๆมาเนี่ยก็คือช่วงล่างเนี่ยบอกได้เลยว่าหล่อครบเซ็ตมากๆนะครับมีกระบอก sub tank แบบเนี้ย เนี่ยเสริมความหล่อเข้าไปแล้วก็ชุดปีกนกที่เป็นสีแดงนะครับดำแดงตัดกันอย่างเงี้ยหล่อมากๆเลยนะครับมาดูกันต่อครับผมด้านข้างนี่เห็นใหญ่ๆตัวนี้เสริมเพิ่มเติมกันอีกแล้วนะครับเป็นตัวกระจกข้าง toe wing นะครับชิ้นใหญ่แบบนี้สามารถ นี่ครับ ดึงออกมาได้ผูกกลับคืนได้นะครับพร้อมกับมีไฟเลี้ยวด้านข้างให้นะครับตัวนี้ก็ เสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้มันดูแบบเต็มมากขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับตัวกระจก toe wing เนาะก็จะมี ตัวบานกระจกเนี่ย2บานนะครับ ต่อบานบนก็จะเป็นบานปกติแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นมองมุมต่ำหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็อ c เซสซอรี่เพิ่มเติมนิดหน่อยครับก็จะเป็นตัว อักษรรอบคันที่เป็นดำเงานะครับมือเปิดประตูที่เป็นสีดำเงานะครับก็เสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับแล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะครับเสริมเข้าไปด้วยเป็นบันไดข้างทรงเหล็กนะครับจากเดิมทรงห้ามเรายกออกนะครับตัวนี้เป็นทรง LWN นะครับพร้อมกับติดสัญลักษณ์ GR Sport แบบนี้ให้ด้วยนะถ้าติดออกจากผมเนี่ยผมเสริมให้เลยแบบนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะทรงรถเนี่ยจากด้านหน้ามาจนถึงด้านหลังก็จะเสมอกันหล่อๆแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวผมมาสูงประมาณ170กว่าๆถึงประมาณ180เนาะเกือบๆเนาะตัวรถก็จะสูงขึ้นอีกนะครับเพราะว่าทรงเนี้ยเรายกสูงขึ้นประมาณ3นิ้วนะครับส่วนด้านหลังครับตัวนี้ก็จะเสริมตัว roll bar เหล็กเข้าไปนะครับตัวนี้ทรงใหม่ล่าสุดเลยนะครับเวอร์ชั่นใหม่ที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับอัปเกรดให้แล้วนะครับใครเบื่อทรงเดิมๆนะครับทรงนี้ติดเสริมเข้าไปก็จะดูเต็มมากขึ้นเพราะว่าเขาจะเต็มทั้งตัว liner เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้สติกเกอร์ยังเป็นสติกเกอร์เดิมอยู่นะแต่ว่า อยากเปลี่ยนเป็นสติกเกอร์ทรงอื่นตรงนี้เราก็มีให้เลือกหลายลายมากๆนะครับประมาณนี้นะครับมาดูในส่วนของด้านหลังบ้างตัวนี้ด้านหลังที่เห็นได้ก่อนนะครับก็จะเป็นกันชนท้ายนะครับตัวนี้เป็นกันชนท้ายแบบเหล็กนะครับก็เหมือนเดิมเลยครับมีไฟส่องเวลาถอยให้นะครับไฟส่องป้ายทะเบียนมีครบหมดนะครับแล้วก็ติดตัวโหงโอเมก้าตัวนี้เสริมเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวท้ายกระบะนะครับโลโก้เป็นสีดำเงานะครับพร้อมสัญลักษณ์ GR Sport นะครับแล้วก็มือเปิดประตูด้านหลังทำเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็พร้อมกับติดเสริมเป็นกล้องถอยด้านหลังให้ด้วยนะครับเป็นกล้องแท้ของ Toyota ออกจอเดิมนะครับเพิ่มความมั่นใจเข้าไปนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ด้านล่างครับตัวนี้ครับสังเกตดู เราเสริมตัว ที่ลากไปด้วยนะครับตัวนี้ครับสองฝั่งเหมือนกันนะครับเหมือนจากตัวด้านหน้าเนาะสีแดงนี้แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คนะครับตัวนี้ก็ติด เสริมเข้ามาเหมือนกันนะครับ ก็ด้านหลังเป็นโช้คของ Profender Piggyback นะครับ ตัว Piggyback เขาก็จะมี sub tank แยกปรับระดับได้ 8 ระดับเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวชุดยกพวกนี้ด้านหลังปรับยกขึ้นประมาณ 2 นิ้วนะครับ ทรงหล่อๆแบบนี้เลย เรียกได้ว่าครบเซตทั้งหมดนะครับคันนี้ตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างมาจนถึงด้านหลังนะครับ รอบคัน ตัวนี้จัดเต็มมากๆ แล้วก็ความพิเศษจัดเต็มมากกว่านั้นอีกเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะมาดูว่าคันนี้เราจัดเต็มอะไรไปบ้าง มาเริ่มก่อนตัวนี้มาดูครับด้านในพี่อยากให้ดูนำเสนอมากๆเลย เดิมของตัวรุ่น Entry เขาเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็เป็นเบาะหนัง แล้วก็ลายพิเศษที่เราออกแบบมานะครับ ตัวนี้สวยมากๆเลยตะเข็บ เดินด้วยเป็นตะเข็บด้ายสีดำนะครับ แล้วก็จะมี ฉลุเล็กๆนะครับ ที่เป็นลาย Kevlar นะครับ ตรงเนี้ยเบาะหนังก็จะเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวแผงข้างเนี่ยเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับ เบาะหนังเนาะ หล่อๆแบบนี้นะครับ เป็นลาย Kevlar เหมือนกัน แล้วก็ความพิเศษของคันนี้นะครับ ใครสนใจตัวรุ่น Revo นะครับ กังวลว่าด้านหลังไม่มีแอร์ไม่เป็นไร รุ่น Entry ผมเสริมแอร์ให้ได้ เห็นไหมครับ แอร์หลังผมเสริมให้ได้นะครับ ชิ้นอุปกรณ์แท้นะครับ อันนี้ผมเสริมเพิ่มเติมให้ได้เลย ครบจบออกจากสูตรให้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าบ้านคนขับบ้างนะครับ ด้านคนขับนี่สุดยอดมากๆตัวเบาะหนังที่เสริมเข้าไปนะครับ นี่ครับตัวพวงมาลัยเริ่มที่พวงมาลัยก่อนนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยของ LC 300นะครับ ตัว GR Sport เลยนะครับ นี่ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ เสริมเพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็เราติดตั้งในส่วนของตัว multifunction ต่างๆนะครับ Cruise Control ตัวนี้ใช้ได้ปกติเลย แต่ว่าจะเป็นตัว Cruise ที่เป็นตัวเวอร์ชันปกตินะ ยังไม่เป็น Adaptive นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ การตกแต่งภายในเหมือนเดิมเลยนะครับ ของตัวรุ่นEntry นะครับ แล้วก็ตัว พนักเท้าแขนตอนนี้ผมก็ทำให้ด้วยนะ ตัวนี้จากเดิม มัน ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็นหนังหุ้มให้ด้วย แล้วก็นิ่มๆแบบนี้นะครับ ลาย Kevlar นะครับ เบลแดงครับ ตอนนี้ทำให้ได้แล้ว พร้อมกับตัวเบาะหนังนี่ถ้าทำที่ผมเสริมเป็นปัก GR ให้ด้วยนะครับ detail หล่อๆแบบนี้นะครับ ให้2เบาะคู่หน้านะครับ เหมือนเปียบ แล้วก็ belt แดงนะครับ คันนี้เรียกได้ว่าครบจัดเต็มรอบคันแน่ๆนะครับ ในส่วนของคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับจัดทรง Toyota Revo เนาะอย่างที่บอกครับผมจัดเต็มให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับทักเข้ามาสอบถามก็ได้นะไม่ว่าจะแต่งแบบสไตล์ที่ผมเคยแต่งอยู่แล้วนะครับเป็นแบบอย่างก็ได้หรือว่าต้องการ request ให้เป็นสไตล์ตัวเองนะครับให้ config ให้เป็นรถตัวเองเนี่ยก็ สามารถทำได้นะครับ รายการไหนอยากใส่แบบนี้แต่งแบบนี้นะครับ จัดให้ได้ไหมจัดให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ด้านหน้านะครับ โช้คล้อนะครับ พวกนี้ยางพวกนี้ผมมีให้ครบทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์ accessory เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับใครที่สนใจนะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับ ที่ SaleJo โตโยต้าโคราช1988 นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือว่าสามารถเม้นพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวผมมาตอบในคอมเมนต์ให้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กำลังเลือกตัดสินใจซื้อ Toyota Revo หรือว่าเป็นแนวทางในการแต่งก็ยินดีมาก ๆ เลยนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อ ๆ ไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ